โลกเป็นดาวเคราะห์หิน มีรูปร่างเป็นทรงกลมๆ แบนๆ มีเส้นผ่านศูนย์กลางแนวนอน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร และเส้นผ่านศูนย์กลางแนวดิ่ง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร หมุนรอบตัวเองใช้ระยะเวลา ยี่สิบสามชั่วโมงห้าสิบหกนาที หมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วัน หากมองจากอวกาศจะเห็นเป็นสีน้ำเงิน เนื่องจากมีน้ำเป็นองค์ประกอบถึงสามในสี่ส่วน ลักษณะของโลกสามารถแบ่งเป็นชั้นๆ ที่มีทั้งของแข็งและของเหลว โดยจากการศึกษาโดยการขุดเจาะเก็บตัวอย่างหินขึ้นมาวิเคราะห์ และสังเกตจากลาวาที่ทะลักขึ้นมาบนผิวโลก โลกได้ก่อกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน โลกในยุคแรกๆนั้นเป็นของเหลวหนืดร้อน ถูกกระหน่ำชนด้วยอุกกาบาตตลอดเวลา เมื่อโลกค่อยๆเย็นตัวลง จะเกิดการผนึกรวมกันเป็นวัสดุประกอบโลก โดยวัสดุที่มีน้ำหนักสูงจะจมลงสู่ศูนย์กลางโลก และวัสดุที่มีน้ำหนักเบาจะลอยตัวขึ้นสู่ผิวโลก เกิดเป็นชั้นต่างๆของโลก เปลือกโลกเป็นชั้นนอกสุดของโลกที่มีความหนาประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ถือได้ว่าเป็นชั้นที่มีความบางที่สุดเมื่อเทียบกับชั้นอื่นๆ เสมือนเปลือกไข่หรือเปลือกหัวหอม ที่มีหน้าที่ห่อหุ้มพลังงานความร้อนของโลก และมีความสำคัญมากที่สุดเนื่องจากมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ โครงสร้างของเปลือกโลกสามารถแบ่งได้สองแบบ คือ เปลือกโลกส่วนทวีป และเปลือกโลกส่วนมหาสมุทร เปลือกโลกส่วนที่บางที่สุดคือ เปลือกโลกส่วนที่อยู่ในมหาสมุทร ส่วนเปลือกโลกที่หนาที่สุดคือ เปลือกโลกส่วนที่รองรับทวีปที่มีเทือกเขาสูง นอกจากนี้ยังสามารถแบ่งเปลือกโลกออกเป็นสองชั้นตามลำดับจากผิวโลก ได้แก่ เปลือกโลกชั้นไซอัล และเปลือกโลกชั้นไซมา เปลือกโลกชั้นไซอัล หมายถึง เปลือกโลกส่วนบน เป็นผิวของเปลือกโลก ประกอบด้วยแร่ซิลิกาเป็นส่วนใหญ่ และมีอลูมิเนียมเป็นส่วนประกอบ มีความหนาแน่นน้อย ความหนาไม่เท่ากันทั่วโลก ผิวโลกบางแห่งมีไซอัลอยู่เฉพาะตัวทวีปหรือภูเขา ส่วนที่เป็นมหาสมุทรอาจไม่มีไซอัล ตัวอย่างของเปลือกโลกชั้นไซอัลได้แก่ หินแกรนิต เปลือกโลกชั้นไซมา หมายถึง เปลือกโลกส่วนล่าง มีความหนาแน่นมากกว่าส่วนบน ประกอบด้วยแมกนีเซียม เหล็ก แคลเซียม และซิลิเกตเป็นส่วนใหญ่ เนื้อโลกหรือแมนเทิล เป็นส่วนที่อยู่ถัดลงไปจากเปลือกโลก มีความหนาประมาณ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร นับจากฐานล่างสุดของเปลือกโลก จนถึงตอนบนของแก่นโลก แบ่งออกเป็นสามชั้นคือ หนึ่ง เนื้อโลกส่วนบน เป็นหินที่เย็นตัวแล้วและบางส่วนมีรอยแตกเนื่องจากความเปราะ ชั้นเนื้อโลกส่วนบนกับชั้นเปลือกโลกรวมตัวกันเรียกว่าธรณีภาค ลิทอสเฟียร์ ซึ่งมาจากคำศัพท์ภาษากรีกแปลว่า ชั้นหิน ชั้นธรณีภาคมีความหนาประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร นับจากผิวลงไป สอง ชั้นฐานธรณีภาค เป็นชั้นเนื้อโลกถัดลงไป มีความลึก หนึ่งร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร เป็นชั้นที่มีอุณหภูมิสูง ทำให้แร่บางส่วนหลอมละลายเป็นหินหนืดหรือแมกมา ที่ประกอบด้วยธาตุซิลิกอน เหล็ก และอลูมิเนียม เคลื่อนที่หมุนเวียนอยู่ภายในโลกอย่างช้าๆ ด้วยการพาความร้อน สาม ชั้นเนื้อโลกส่วนล่าง Lower Mantle เป็นชั้นล่างสุดที่อยู่ที่ความลึกตั้งแต่ เจ็ดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร เป็นชั้นที่เป็นของแข็งร้อนแน่นและมีความหนืดกว่าตอนบน มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นเหล็ก แมกนีเซียม และซิลิเกต อุณหภูมิสูงตั้งแต่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันห้าร้อย องศาเซลเซียส ชั้นแก่นโลก เป็นส่วนที่อยู่ลึกที่สุด มีความหนาประมาณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แบ่งออกเป็นสองส่วน คือ หนึ่ง แก่นโลกชั้นนอก มีลักษณะเป็นของเหลวร้อน อุณหภูมิสูงมากประมาณ สี่พันสามร้อย ถึง หกพันสองร้อย องศาเซลเซียส มีความหนาจากผิวโลกประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน กิโลเมตร ประกอบด้วยธาตุเหล็กและนิกเกิลในสภาพที่หลอมละลาย สอง แก่นโลกชั้นใน อยู่ถัดจากแก่นโลกชั้นนอก จนถึงจุดศูนย์กลางของโลก มีอุณหภูมิประมาณ หกพันสองร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย องศาเซลเซียส มีความกดดันมหาศาล ทำให้ในส่วนนี้จึงมีสถานะเป็นของแข็ง ประกอบด้วยธาตุเหล็กและนิกเกิลที่อยู่ในสภาพที่เป็นของแข็ง และนี่ก็คือโครงสร้างของโลกที่เราได้อาศัยอยู่จนมาถึงทุกวันนี้